การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของฮุนมาเนตในเดือนสิงหาคม 2023 ที่ผ่านมา ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชา ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นการสืบทอดอำนาจจากบิดา แต่ยังเป็นการส่งมอบผู้นำรุ่นใหม่ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่ดูเหมือนว่าจะมีความแตกต่างจากบิดาของเขาเลย ฮุนมาเนตคือภาพลักษณ์ของความหวังในสายตาชาติตะวันตก เขาคือบัณฑิตจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์อันทรงเกียรติของสหรัฐอเมริกา ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ประวัติการศึกษาที่หรูหรานี้ได้สร้างความคาดหวัง ว่าเขาอาจนำพากัมพูชาไปสู่เส้นทางแห่งประชาธิปไตย และการปฏิรูปที่โปร่งใสมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา อย่างไรก็ตามนะครับ ความเป็นจริงที่ปรากฏ กัมพูชาภายใต้การนำของตระกูลฮุน ยังคงเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างแนบแน่น ขณะที่ความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาและโลกตะวันตก กลับเย็นชาลงทุกขณะ และในตอนนี้ประเทศกัมพูชาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ในฐานะศูนย์กลางของอาชญากรรมข้ามชาติ เป็นแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ และเป็นรัฐที่สิทธิมนุษยชนถูกคุกคามอย่างเป็นระบบ เรื่องราวที่ปรากฏบนเพจ CSILA ซึ่งเชื่อว่าเขมรโดนตบหน้ากลางเวทีโลก และมีการพูดถึงว่าฮุนมาเนตเนรคุณสหรัฐนั้น แม้จะใช้ภาษาที่จัดจ้าน แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งเชิงลึก และวิกฤตตัวตนของกัมพูชาในเวทีโลกได้อย่างน่าสนใจ บทวิเคราะห์ชิ้นนี้เราจะเจาะลึกถึงเบื้องหลังความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากสื่อและรายงานที่น่าเชื่อถือได้ เพื่อฉายภาพให้เห็นว่าเหตุใดกัมพูชาจึงเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับตระกูลฮุนนั้นเต็มไปด้วยความหวังและความผิดหวัง จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งคือการที่ฮุนมาเนตได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกที่สหรัฐหรือเวสต์พอยต์ในปี 1995 ในช่วงทศวรรษ 1990 หลังสิ้นสุดยุคเขมรแดงและสงครามกลางเมือง สหรัฐอเมริกาพยายามอย่างยิ่งที่จะดึงกัมพูชาเข้าสู่วงโคจรของโลกเสรีและประชาธิปไตย การสร้างความสัมพันธ์กับฮุนเซน ซึ่งเป็นผู้นำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในขณะนั้น ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ การมอบโอกาสทางการศึกษาแก่บุตรชายคนโตของฮุนเซน คือการลงทุนระยะยาวเพื่อสร้างผู้นำกัมพูชารุ่นต่อไป ให้มีแนวคิดแบบชาวตะวันตก การเข้าเรียนที่เวสต์พอยต์ของนักเรียนต่างชาติเป็นเรื่องที่ยากมากอย่างยิ่ง และเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ตามระเบียบแล้ว ผู้สมัครต้องได้รับการเสนอชื่อจากสมาชิกรัฐสภาของสหรัฐ หรือกระทรวงกลาโหม แต่ในกรณีของฮุนมาเนตได้รับการผลักดันเป็นพิเศษจากมิชแมคคอนนอลวุฒิสมาชิกผู้ทรงอิทธิพล ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งประธานอนุกรรมการจัดหางบประมาณด้านการต่างประเทศ เขามองว่านี่คือการสร้างสะพานเชื่อมไปยังผู้นำกัมพูชาในอนาคต ฮุนมาเนตจึงกลายเป็นชาวกัมพูชาคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ นอกจากนี้นะครับ สหรัฐไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น สหรัฐยังคงให้การสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เขาในระดับที่สูงขึ้นไปอีก แต่ความหวังที่ว่าการศึกษาแบบตะวันตกจะหล่อหลอมให้ฮุนมาเนตกลายเป็นนักปฏิรูปกลับกลายเป็นแค่ภาพลวงตา เมื่อฮุนมาเนตได้เดินทางกลับสู่กัมพูชา เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญในกองทัพอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ผู้บัญชาการหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย ไปจนถึงรองบัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบก ความรู้และยุทธวิธีที่ได้ร่ำเรียนมาจากสหรัฐ มีแทนที่เขาจะนำมาใช้เพื่อพัฒนากองทัพ ให้เป็นมืออาชีพและปกป้องประเทศ แต่ฮุนมาเนตกลับถูกตั้งคำถามว่า เขานำการศึกษามาใช้เพื่อค้ำจูนอำนาจของระบอบของฮุนเซน หนึ่งในข้อหาที่รุนแรงที่สุดคือ บทบาทของเขาต่อกองบัญชาการองครักษ์ BHQ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นกองกำลังส่วนตัวของตระกูลฮุน องค์กรสิทธิมนุษยชนได้เผยแพร่รายงานหลายฉบับ ที่ระบุว่าหน่วย BHQ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงต่อนักการเมืองฝ่ายค้าน นักกิจกรรมและประชาชนที่ออกมาประท้วงรัฐบาล การที่ฮุนมาเน็ตซึ่งได้รับการฝึกฝนจากสถาบันชั้นนำของโลกประชาธิปไตย กลับมามีบทบาทในโครงสร้างอำนาจที่กดขี่ประชาชนเช่นนี้ จึงสร้างความผิดหวังและถูกมองว่าเป็นการเนรคุณต่อโอกาสที่สหรัฐมอบให้ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและกัมพูชาได้เสื่อมทรามลงอย่างต่อเนื่องตลอด2ทศวรรษที่ผ่านมา โดยมีจุดแตกหักสำคัญคือการที่รัฐบาลฮุนเซน สั่งยุบพรรคสงเคราะห์ชาติ CNRP ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักในปี 2017 ก่อนการเลือกตั้งเพียงไม่นาน และจับกุมผู้นำพรรคในข้อหาทรยศชาติ โดยอ้างว่าเขาสมคบคิดกับสหรัฐเพื่อล้มล้างรัฐบาล นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้สหรัฐและชาติตะวันตกหมดความอดทน และเริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อกัมพูชา
ในขณะที่ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกตกต่ำลง กัมพูชากลับหันไปซบอ้อมกอดของจีนอย่างเต็มตัว จีนเสนอสิ่งที่ระบอบฮุนเซนต้องการนั่นคือ เงินทุนมหาศาลเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การสนับสนุนทางการทูตในเวทีโลก และที่สำคัญที่สุดคือ การไม่แทรกแซงกิจการภายใน ซึ่งหมายถึงการเมินเฉยต่อปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการผูกขาดอำนาจ ความสัมพันธ์นี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของกัมพูชาไปอย่างสิ้นเชิงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นศูนย์กลางของทุนจีนสีเทา เมืองสีนุวิลคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการเปลี่ยนแปลงนี้ จากเมืองตากอากาศที่เงียบสงบ ได้กลายสภาพเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงแรมและคาสิโนที่ก่อสร้าง และบริหารโดยทุนจีน รายงานจากสื่อต่างประเทศมากมายได้เปิดโปงว่าเบื้องหนังความเจริญที่ฉาบฉวยนี้ครับเต็มไปด้วยปัญหาอาชญากรรม ที่นี่คือศูนย์กลางการพนันและฟอกเงิน คาสิโนหลายสิบแห่งที่ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด ไม่ได้รองรับเพียงนักท่องเที่ยว แต่กลายเป็นแหล่งฟอกเงินขนาดมหึมาของเครือข่ายอาชญากรรมจากจีนและทั่วโลก องค์กรต่อต้านการฟอกเงินระดับโลก ได้จัดให้กัมพูชาอยู่ในบัญชีสีเทามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายถึงประเทศที่มีความเสี่ยงสูงด้านการฟอกเงิน และการสนับสนุนทางการเงิน แก่การก่อการร้าย ธนาคารในประเทศอย่าง ABA Bank ซึ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ ก็เคยถูกตั้งคำถามถึงกระบวนการตรวจสอบธุรกรรม ที่อาจเป็นช่องทางในการฟอกเงิน แม้ทางธนาคารจะปฏิเสธข้อกล่าวหาก็ตาม นอกจากนี้ยังมีแหล่งค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เบื้องหลังคาสิโนและธุรกิจออนไลน์ คือขบวนการค้ามนุษย์ที่โหดร้าย คนหนุ่มสาวจากทั่วเอเชีย รวมทั้งคนไทยจำนวนมาก ถูกหลอกลวงให้มาทำงานด้วยข้อเสนอเงินเดือนสูง แต่เมื่อมาถึงกลับถูกบังคับให้ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือถูกกักขัง ทรมาน และเรียกค่าไถ่ และมีรายงานว่ามีเหยื่อกว่า 100,000 คนที่ถูกบังคับใช้แรงงานในลักษณะนี้ในกัมพูชา และนอกจากนี้พวกเขาจะมีเมืองเฉพาะคนจีน การหลั่งไหลของทุนและคนจีนได้สร้าง เมืองซ้อนเมืองขึ้นในสีนุวิล ปอยเปต และเกาะกง ชุมชนเหล่านี้ใช้ภาษาจีน สกุลเงินหยวน และมีวัฒนธรรมที่แปลกแยกจากสังคมกัมพูชาโดยสิ้นเชิงครับ นั่นจึงสร้างความตึงเครียดทางสังคม และทำให้ชาวกัมพูชาในท้องถิ่นรู้สึกแปลกแยกในบ้านของตนเอง ข้อกล่าวหาเรื่องอุโมงค์ใต้ดินเชื่อมคาสิโนกลางกรุงพนมเปญแม้จะยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนมากเท่าไหร่ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความหวาดระแวงของสาธารณชน ต่ออิทธิพลของจีนที่แผ่ขยายไปทุกหย่อมหญ้า การที่รัฐบาลกัมพูชาอนุญาตให้ทุนสีเทาเหล่านี้ เติบโตอย่างไร้การควบคุม นั่นจึงถูกมองว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเพื่อความอยู่รอดของระบอบ โดยมีกองกำลังความมั่นคง ซึ่งรวมถึงหน่วย BHQ ที่ฮุนมาเนตเคยมีบทบาท ใช้เป็นเครื่องมือในการปกป้องผลประโยชน์เหล่านี้ ข้อความที่อ้างว่าทรัมป์กำลังจะสั่งแบนชาวเขมรเข้าสหรัฐ และขึ้นบัญชีดำบริษัทในเครือตระกูลฮุนนั้น แม้จะฟังดูรุนแรงและยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางนโยบายของสหรัฐ ที่แข็งกร้าวขึ้นอย่างชัดเจนต่อกัมพูชา โดยเฉพาะในยุคที่การแข่งขันระหว่างสหรัฐและจีน ทวีความรุนแรงขึ้นในตอนนี้ ในความเป็นจริงสหรัฐได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อกัมพูชามาแล้วหลายระลอกครับ สหรัฐได้ใช้กฎหมายนี้คว่ำบาตรบุคคลระดับสูงของกัมพูชาหลายคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันและการละเมิดสิทธิมนุษยชน การจำกัดวีซ่า กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ประกาศจำกัดการออกวีซ่าให้กับเจ้าหน้าที่กัมพูชา ที่มีส่วนในการบ่อนทำลายประชาธิปไตย การคว่ำบาตรด้านอาวุธ ในปี 2021 สหรัฐได้ประกาศคว่ำบาตรการค้าอาวุธ และยุทโธปกรณ์กับกัมพูชา โดยให้เหตุผลเรื่องการคอร์รัปชัน การละเมิดสิทธิมนุษยชน และการเปิดทางให้จีนเข้ามามีอิทธิพลทางการทหารในกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการให้จีนเข้ามาพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ซึ่งสหรัฐเชื่อว่าจีนจะใช้เป็นฐานที่มั่นทางการทหารในอ่าวไทย แม้จะยังไม่มีการแบนชาวเขมรทั้งประเทศอย่างที่กล่าวอ้าง ซึ่งเป็นมาตรการที่รุนแรงและไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่าย แต่แนวโน้มที่สหรัฐจะพุ่งเป้าคว่ำบาตรยังเครือข่ายธุรกิจของตระกูลฮุน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนระบอบนั้น มีความเป็นไปได้สูง หากกัมพูชายังคงเพิกเฉยต่อแรงกดดันจากนานาชาติ และนอกจากนี้นะครับ รัฐบาลกัมพูชามักนำเสนอตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจ GDP ที่สูงเฉลี่ย 7%ต่อปีในช่วงก่อนโควิด -19 เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของเสือเศรษฐกิจตัวใหม่แห่งเอเชีย แต่เมื่อพิจารณาจากดัชนีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จะเห็นภาพที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ
การศึกษาอัตราการรู้หนังสือของประชากรผู้ใหญ่ยังคงอยู่ในระดับต่ำเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาค คุณภาพการศึกษายังเป็นปัญหาใหญ่ การลงทุนด้านการศึกษาไม่เพียงพอ และไม่สามารถสร้างแรงงานที่มีทักษะเพื่อรองรับอุตสาหกรรมสมัยใหม่ได้ ระบบสาธารณสุขยังคงเปราะบาง ประชาชนในชนบทยังเข้าถึงบริการสุขภาพได้ยาก และต้องพึ่งพาการใช้จ่ายจากกระเป๋าตัวเองในสัดส่วนที่สูง ความเหลื่อมล้ำกลับเพิ่มขึ้น ความมั่งคั่งกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มชนชั้นนำและนักลงทุนต่างชาติที่ใกล้ชิดกับรัฐบาล ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงมีรายได้น้อย และเผชิญกับปัญหาความยากจน การเติบโตทางเศรษฐกิจที่พึ่งพาการก่อสร้าง คาสิโน และการส่งออกเสื้อผ้า ไม่ได้สร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนและทั่วถึง ภาพลักษณ์ของตึกสูงระฟ้าในพนมเปญจึงเป็นเพียงภาพลวงตาที่บดบังปัญหาความด้อยพัฒนาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกในสังคมกัมพูชา ท่าทีของกัมพูชาไม่เพียงสร้างปัญหากับมหาอำนาจตะวันตก แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ทั้งในมิติความมั่นคงและสังคม ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเป็นปัญหาเรื้อรัง แต่ในช่วงหลัง รัฐบาลกัมพูชามักใช้ยุทธวิธีชาตินิยม และการโฆษณาชวนเชื่อเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตนเองในเวทีระหว่างประเทศ ดังที่ปรากฏในแถลงการณ์ของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา ที่มักจะปฏิเสธข้อกล่าวหาของไทย และบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อสร้างภาพว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน การกระทำเช่นนี้ มุ่งหวังที่จะปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศ และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน ปัญหาที่รุนแรงกว่า คือการที่กัมพูชากลายเป็นฐานที่มั่นของอาชญากรรมข้ามชาติที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคนไทย แก๊งคอลเซ็นเตอร์กาปอยเปตสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้แก่คนไทยเป็นมูลค่ามหาศาลในแต่ละปี การที่เครือข่ายอาชญากรเหล่านี้สามารถดำเนินกิจกรรมได้อย่างเปิดเผย สะท้อนให้เห็นถึงการทุจริตและการสมรู้ร่วมคิดของเจ้าหน้าที่ในฝั่งกัมพูชา ข้อกล่าวหาที่ว่าอาชญากรข้ามชาติแสดงตัวว่ากำลังให้การสนับสนุนกองทัพเขมรในการสู้รบกับไทย แม้จะดูเกินจริง แต่ก็ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่น่ากังวลระหว่างกลุ่มทุนผิดกฎหมาย กับโครงสร้างอำนาจในกัมพูชา สิ่งนี้ทำให้ไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเขตแดน กัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเน็ตกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญ การสืบทอดอำนาจที่ดูเหมือนจะราบรื่น แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยความเปราะบาง ประเทศกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากทุกทิศทาง จากชาติตะวันตก การเพิกเฉยต่อหลักการประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนทำให้กัมพูชาถูกโดดเดี่ยว และเสี่ยงต่อมาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐและยุโรป แม้จีนจะเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ แต่การพึ่งพาจีนมากเกินไปก็มีความเสี่ยงทำให้กัมพูชาตกอยู่ในกับดักหนี้ และสูญเสียอธิปไตยในการกำหนดนโยบายของตนเอง โมเดลเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยทุนสีเทา ไม่เพียงแต่ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ แต่ยังไม่ยั่งยืนและพร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อ จากภายใน ความเหลื่อมล้ำที่ข่างกว้างขึ้น ปัญหาการคอร์รัปชัน และความไม่พอใจของประชาชนที่ถูกกดทับ อาจกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุขึ้นมาได้เช่นกัน การที่ฮุนมาเน็ตได้รับการศึกษาจากโลกตะวันตก แต่กลับเลือกเดินตามแนวทางของบิดา และหันไปพึ่งพิงจีนอย่างเต็มตัว คือโศกนาฏกรรมทางการเมืองที่น่าเศร้า มันคือการปฏิเสธโอกาสที่จะนำพากัมพูชาไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นประชาธิปไตย อนาคตของกัมพูชายังคงแขวนอยู่บนเส้นด้าย และการตัดสินใจของผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเน็ต จะเป็นตัวกำหนดว่าประเทศจะสามารถหลุดพ้นจากเงาของระบอบอำนาจนิยมและทุนสีเทา หรือจะจมดิ่งลงไปในวังวนของปัญหาแบบนี้ไปตลอดกาลก็เป็นไปได้